สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับฮานะครับใน Channel Hard Play Channel นะครับ วันนี้นะครับฮาก็จะมารีวิวนะครับตามที่เคยบอกไว้นะครับ เป็นสกุชชี่พันล้านปีของฮานะครับ ที่เก็บไว้นานที่สุดและยังไม่เคยแบบแกะออกนอกแพ็กเกจนะครับ แต่ก่อนที่จะมารีวิวสกุชชี่นะครับ ก็จะมาบอกว่าตอนนี้นะครับเฟซฮานะครับได้โดนสแปมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผีฟ้าผีสางผีเปรตอะไรตัวไหนมาสแปมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ ถ้าภายใน 28 วันนะครับ ยังแก้ไม่ได้นะครับฮาร์ทก็จะ สมัครเฟซใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสกุชชี่ที่ฮาร์ทจะรีวิวกันเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวสกุชชี่นะ ก็จะแบบ แพ็กเกจก็จะยับนิดนึงนะ ไม่นิดละมั้ง ก็อันนี้ก็จะเป็นแท็กนะครับ น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูความ slow เลยนะครับ อยู่ในแพ็กเกจก็ยัง slow นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะแพ็กเกจกันเลย ไม่มีกลิ่นนะ โอ้ย อุ้ยน่ารักอะแกดูดิ คือเนื้อสัมผัสมันแบบ ฟินเวอร์ เดี๋ยวลอง บีบแบบ ได้แล้ว ก็จะมีลายเส้นนะ เห็นไหมทุกคน เป็นลายเส้น T R Y โอ้ช่างมันเถอะสกุชชี่ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ แม้แต่กลิ่นของแบบอะไรก็ไม่มีอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความ slow กันเลย อุ้ย slow แก คือด้านหลังสวยมากนะครับ โอ้ย เกลียดแท็กจัง คือฮัมไม่ค่อยชอบที่เป็นสกุชชี่ที่มีแท็กนะ คือมันบีบยากแล้วแบบ แต่ว่าก็ชอบนะ คือบาเชนนะครับ ก็เป็นสีทองนะครับ บาเชนหรือโบเชนหรือแบเบส ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ้าว slow slow มากเลยแก เอ้ย มันแบบน่ารักมากเลยนะ แบบ น่ารักอะแกดูดิ slow มาก ก็วันนี้นะครับฮาร์ทก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับ ก็ คือช่วงปิดเทอมนี้นะครับฮาร์ทจะโพสต์คลิปทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ก็คลิปไหนถึงพันแล้ว แล้วก็จะมีคลิปนั้นแบบมาตามมานะครับ คือจะอัพคลิปครบทุกพันวิวก็คือ คงจะงงอ่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าฮาร์ทจะมาอธิบายอีกทีนะ เพราะว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรที่แปลกใหม่ที่สุดในโลกนะครับ ถ้าว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ติดตาม subscribe มันก็อันเดียวกันนี่หว่า ช่างมันเถอะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮาร์ทด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ bye bye.